สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาต่อบทที่ 5 นะคะ จะมาต่อ Potentiometer ค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ เราก็จะเอาตัวมิเตอร์มาใส่ในตัว breadboard ค่ะ
ต่อบทนี้เลย
แล้วก็เราจะเอาสายตัวผู้นะคะ มาเสียบไว้ระหว่าง
นี่นะคะ สายที่ 1 จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือสายที่ 2 นะคะ นี่ค่ะสายที่ 2 แล้วเราก็เอาอีกด้านหนึ่งมาต่อกับ B0 นะคะ แล้วก็เอาสายตัวผู้มาขั้วบวกค่ะ ขั้วบวกมาต่อกับ 3V3 นะคะ แล้วก็อีกสายหนึ่งเราจะต่อขั้วลบค่ะ ขั้วลบกับ GND ค่ะ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อจอ LCD กับตัวบอร์ดค่ะ เราก็จะต้องเอาสายตัวผู้กับตัวเมียนะคะ สายแรกค่ะ SCL ค่ะ เอาไปต่อกับ D1 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ SDA ค่ะ เอาไปต่อกับตัว D2 ค่ะ มันคืออะไรวะ อันนี้คือตัวที่3นะคะ ตัวที่3เอาไปต่อกับ D0 เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4เอามาต่อกับ GND ค่ะ มันก็จะได้อยู่ในลักษณะนี้ค่ะ
นี่นะคะเราจะมาดูผลลัพธ์กันค่ะ เมื่อเราหมุนมิเตอร์ไปนะคะ ค่าสูงสุดจะอยู่ที่ 1024 ค่ะ ส่วนค่าต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ 16 ค่ะ